เอ้ามาตอนไหนเนี่ย <laughs> ทุกคนมาตอนไหนเนี่ย สวัสดีทุกคนกันด้วย สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆอีกแล้วนะจะบอกว่าง่ายเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะมันคือคอนเทนต์มันคือคอนเทนต์นะแล้วกูก็มาขายของอีกด้วยนะครับวันนี้สำหรับในวันนี้เราจะมาแนะนำรหัส1บาท vs รหัส349บาทหรือว่า339บาทปะ4949ใช่แล้วแต่ผมไม่ได้49นะไม่ถึงแบบหมายถึงรหัส349กูมึงเข้าใจผิดกันแล้วเนี่ยเข้าใจผิดกันละนามเลยกู56ครับแล้วก็ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมพี่ถึงใส่ชุดนอนนะครับ กูก็เพิ่งตื่นอีกแล้วนะครับ กูเพิ่งตื่นกูเพิ่งตื่นมาเดี๋ยวเรารีวิวรหัส1บาทกันเลยคือรหัส1บาทนี่ทุกคนจะให้ผมอธิบายอีกไหมอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่แบบ1บาทก็คือได้เลยนะมันคือแบบ1บาทเอาไปสุ่มกล่องสุ่ม1บาทแล้วก็มีลุ้นรับรหัส1บาทอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าก็มันมีเผ่าวีสีขั้น10ด้วยนะในกล่องสุ่ม1บาทอย่าลืมไปจัดกันด้วยเดี๋ยวทิ้งลิงก์เว็บไปที่ใต้คลิปและใต้คอมเมนต์เดี๋ยวปักหมุดให้เลย เดี๋ยวเรามาดู ID นี้ส่วนของผลปีศาจกันเลยนะครับ ID นี้เลเวลตันนะครับทุกคน stack ส่วนผลปีศาจถาวรมีผลอะไรบ้าง มีผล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  มี ไม่มีผลไกลเลยครับ มีแต่มีกับมีส่วนไอเทม ดาบโอเด้งดาบบิสโตดาบบิ๊กมัมแล้วก็ดาบอื่นๆนะครับประมาณนี้ โอ้ โหเฮ้ยมีอันนี้ด้วยอันนี้หายากนะไอดีหลักกูยังไม่มีเลยอันเนี้ยผลพระนะครับแล้วก็ผลได้นะ แล้วก็ผลอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายนะครับส่วนไอเทมที่เอาไว้เปิด PVP ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นผลพระนะตื่นหรือเปล่าเนี่ย ไม่ตื่นอีกด้วยนะครับมันก็ไม่สมควรแหละเพราะว่ามันคือกล่องสุ่ม1บาทแล้วก็อันนี้น่าจะไก่สุดในกล่องสุ่มแล้วนะครับอันนี้คือรหัสไก่ที่สุดแล้วแล้วก็มีรหัสโหดที่สุดก็คือเผ่าวีสีขั้น10ในกล่องนั้นอย่าลืมไปจัดกัน เอาง่ายๆก็คือกล่องสุ่ม1บาทมันรวมมิตรอ่ะทุกคน มันรวมมิตรเดี๋ยวไปดูกันเลยลืมรีวิวฮาคิสังเกต ฮาคิสังเกตนะครับฮาคิสังเกต V2 หรือเปล่า V2 นะฮาคิสังเกต V2 ดูดิเห็นโคตรไกลเลย ฮาคิก็ฮาคิก็เป็นฮาคิสีลุงนะครับนี่ ส่วนเผ่าที่เล่นก็เป็นเผ่ามิง อ๋อมันกดเผ่าไม่ได้วะ น่าจะขั้น1หรือขั้น2เองนะครับเผ่านี้ก็ เอาไปทำต่อได้นั่นแหละและนี่คือเว็บของผมเองนะครับผมเปิดมานานแล้วนะเว็บเนี่ยก็อย่าลืมมาบริการกันด้วยนะครับอันนี้เลยนี่เลยที่ผมพูดนะครับทุกคนสุ่ม1บาทสุ่ม1บาทเพียงแค่1บาทนั่นเองมีโอกาสได้รับ 50% กล่องสุ่มไก่ตันรวมมิตรราคาสุดคุ้มมีรหัสเผ่าวีสีขั้น10คำว่ารวมมิตรนี่ก็คือมีทุกรหัสในกล่องนี้นะครับ รวมถึงเผ่าวีสีขั้น10ด้วยนะแล้วก็มีไก่ตันโคตรโหดโคตรเทพนะครับไม่ใช่ไก่ตันแบบมันคือไก่ตันเทพมันไม่ใช่ไก่ตันมันคือไก่กันมันคือไก่ พูดผิดมันไม่ใช่รหัสไก่ตันมันคือรหัสเทพพูดผิดไอเวนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแต่ละร้านให้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยพูดอีกครั้งลิงก์เว็บนะครับก็จะปักหมุดไว้ที่ใต้คลิปและใต้คอมเมนต์เข้าสู่รหัสเทพโนรหัสไก่ตันมันคือรหัสเทพ นี่คือรหัสเทพนะครับทุกคนเงินเบลี500,000เงินม่วง 4,000 ก็ถือว่ายังน้อยอยู่ส่วนเลเวลตันนะครับส่วนค่าพลังอัพเป็นพลังสายดาบนะครับประมาณนี้ ส่วนไอเทมนะครับก็มีประมาณนี้นะครับโอ้โหมี1ดาว1ดาวโอ้โหดาบกากๆยัง1ดาวครับดาบโอเด้งโอ้โหมา600เลยเหรอ ดาบอื่นๆประมาณนี้นะครับเยอะเยอะนะ เยอะจัด กีตาร์บุ๊กนะครับคาบุสะมีเปล่าเนี่ยคาบุสะก็มีนะคนดูคาบุสะมาตันด้วย ส่วนไอเทมประมาณนี้นะครับก็พอเล่นได้พอเปิด PP เลยนะครับคนดูเอาไปเปิดได้เลยอะมึงแบบเอาไปไล่ตีคนอื่นทั่วที่ป่ะส่วนกล่อง อุ้ยมีอันนี้ด้วยนะคนดูเนี่ยดูดิอันนี้ของแรจัดเลย ส่วนผลปีศาจอื่นก็ประมาณนี้นะครับมี game pass เก็บผล2อันเปล่าเนี่ยไหนเดี๋ยวลองสุ่มผลดูดิ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเขาได้เติม game pass ไว้เปล่า เอาเงินไม่พอนี่หว่าอ๋อพอนี่ไง ได้ผลน้ำแข็งเหรอ แล้วกูจะกินเพื่อไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บผลนี้ลองดู จัดเก็บ เอา คุณได้ชนิดละ1ผลเท่านั้น ไม่เป็นไร มันก็ตามรูปภาพอะเนาะ พอดีผมลืมดูรูปภาพเดี๋ยวเรามาดูผลปีศาจมีผลอะไรถาวรบ้างมีผลกิโลนะครับ มีอะไรอีกมีผลน้ำแข็งมีเปล่าไม่รู้นะ ก็ดูตามรูปภาพอะคนดู ส่วนผลพระก็ประมาณมีผลพระด้วยนะส่วนไอเทมที่เล่นอยู่เอาไว้เปิด PVP ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับว่า ID ไหนที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะก็คือ ID เทพนะครับ ID นี้เลย349 บาทอย่างถูกอย่าลืมมาจัดกันด้วย ของตามรูป 100%